วันหนึ่ง เรือสปีดโบ๊ทของทีมข่าวช่องดังพุ่งจอดหน้าเกาะพร้อมกล่องพัสดุยักษ์ย้ายติดโลโก้ YouTube เท่าบ้าน นักข่าวชายถือกล่องวิบวับ สวัสดีครับลุงสมปอง วันนี้เรานำของขวัญระดับโลกมามอบให้ครับ ชายชราผิวขาวซีดลุงสมปอง หันมาจากกองมะพร้าว ของขวัญปลากระป๋องหม้อหุงข้าว นักข่าวเปิดกล่องช้าๆ ไม่ใช่ครับ นี่คือโล่ YouTube ระดับ diamond สำหรับยอด Subscribe ทะลุ สิบ ล้านคนครับ ชายชราผิวขาวซีดลุงสมปอง ตาค้าง ลุงยังบอกเคยเปิด YouTube เบิ่งเลยหลาน มันมาจากไส นักข่าวตื่นเต้น คลิปที่ลุงปีนต้นมะพร้าวร้องเพลง ปลาย่างอยู่ใส กลายเป็นไวรัลละ คนทั่วโลก cover ลุงคือไอดอล ทีมงานส่งโล่ยักษ์ย้ายสลักชื่อ ลุงสมปอง Official ให้ลุงอย่างภาคภูมิ ชายชราผิวขาวซีดลุงสมปองลูบโล่เบาๆ โล่มันสวยอยู่เด้แต่แลกข้าวได้บ่หลาน นักข่าว ยิ้มแห้งๆ เออเดี๋ยวหน่วยงานอื่นเอาเน็ตไฟกับกล้องมาให้ทีหลังนะครับ ทีมข่าวถ่ายภาพลุงคู่กับโล่แล้วรีบขึ้นเรือจากไป ชายชราผิวขาวซีดลุงสมปอง ถอนใจเศร้า สุดท้ายก็ติดเกาะคือเก่ายอด sub หลายโลกก็ได้แต่ก็ยังบ่ได้กลับบ้านคือเก่า